เอา
ยัง
เอาห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโป้งนะครับกับช่อง Thunderbolt
เอามึงยืนทำไมล่ะไอ้สัส
เอ้าโถ
มึงยืนทำไมยิงหัวขาดดิ
ลืม ลืมลืมนึกว่าจะเดินโถ
ก็บอกถ่ายนั่ง ห้าสี่สามสองไป
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมโป้งนะครับกับช่อง Thunderbolt นะครับหลังจากที่แบบไม่ได้ถ่ายมาเลยวันนี้เรามา unbox ของใหม่ของเรา
อย่างเบา
จากที่ท่านผู้ชมฟังอยู่ตอนนี้เสียงจะเป็นแบบว่า ambient โคตรเยอะเลยถ้าเกิดคนเยอะเนี่ยได้ยินหมดเลยแม้แต่คนนู้นที่คุยโทรศัพท์อยู่ คนนู้นนั่งเล่นเกมเสียงเข้าหมดเลยครับทำให้การถ่ายวิดีโอเนี่ยค่อนข้างที่จะลำบาก เดี๋ยวเราจะมา เปิดตัวกับ ไมค์ตัวใหม่ของเรา
มา
ครับแล้วก็เราจะมาเปิดตัวเจ้าไมค์ใหม่ก็ไม่ใหม่หรอก ไอตัวนี้ก็เขาใช้กันมาประมาณ สองปีได้แล้ว แต่ว่าเราเพิ่งจะมีงบเพื่อที่จะมาทำปีนี้ ก็เดี๋ยวจะมา unbox ว่าข้างในกล่องได้อะไรแค่เราก็จะมาเปิดให้ดูกันว่าในตัว ที่เราซื้อมาเราได้อะไรมาบ้าง ก็อันดับแรกก็เป็นกล่องเมื่อกี้ที่เราชักออกมาแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็น เรียกว่ากล่องอะไรนะกล่องแม่เหล็กวะกล่อง ก็จะมี การ์ด พวกใบรับประกัน ต่างๆนานามีสติกเกอร์มีให้จิ้มซิมด้วย งงเลย ก็นี้วางไว้ก่อน อีกอันหนึ่งก็ เป็นตัวกล่องนะครับ มีสายแจ็ค หนึ่งเส้น มีไมค์สาย ที่ชาร์จ แล้วก็ ที่ชาร์จอีกตัว สามตัวครับที่ชาร์จที่ชาร์จให้มาแบบว่าสามตัว ใช้กันแบบจุใจไปเลย แล้วก็มีตัว สายแจ็คอีกหนึ่งเส้น พอดีเมื่อกี้เราออกไป test ละแต่ว่าอยากจะมา unbox เปิดดูอีกรอบนึง แล้วก็จะมีเจ้าไมค์ ตัวรับ receiver ตัวส่ง ตัวส่งที่เราซื้อมามันเป็นเซตนะครับตัวส่งสองตัว อันนี้คือเสียงไมค์เก่าของเราคือไมค์ shotgun
A few moments later.
และตอนนี้เราก็เปลี่ยนไมค์ไปที่เรียบร้อย เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาเช็คและลองให้ทุกคนฟังดูนะครับ แล้วก็แนะนำอีกตัวหนึ่งที่ได้มาที่เราซื้อมาสองเซตเนี่ยคือด้วยความที่แม่งอยู่ในวิดีโอคนเดียวมันเหงาไง ตอนนี้เราจะเพิ่มอีกตัวหนึ่ง <laughs> เพิ่มอีกตัวหนึ่งให้มีคนพูดด้วย จะได้ไม่เหงา โดยที่ตัวเนี้ยมันก็เชื่อมต่อโดยอัตโนมัติอันนี้เดี๋ยวให้ ตากล้องเป็นคนพูด
Test test
A few moments later.
เดี๋ยวให้ตากล้องเราพูดโต้ตอบกลับมา เป็นไงครับ
ได้ยินครับได้ยินไหม ทดสอบทดสอบ
เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชม เสียงชัดขึ้นไหมครับ แล้วส่วนเจ้าตัว receiver เนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายผ่านเจ้า GoPro ให้ดูว่า มันเชื่อมต่อตรงไหนนะครับ ก็ จะประมาณนี้ แล้วก็
จะถ่ายระยะ ได้ไหม
เดี๋ยวเราจะไปเช็คระยะด้วยให้ตากล้องของเรายืนอยู่นี่
พูดได้เด็ก
อันนี้ประมาณ ห้าเมตร อันนี้ประมาณสิบเมตรนะครับสิบเมตรก็ สัญญาณยังไม่ขาดนะครับ อันนี้เราห่างจากตากล้องค่อนข้างประมาณสิบเมตรเลย คราวนี้เดี๋ยวเราจะลองไป ข้างนอกกัน
Two thousand years later.
โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาทดสอบ ของระยะสัญญาณว่ามันได้ประมาณไหน อันนี้เราจะค่อยๆถอยไปนะครับ ระยะนี้ผมตีให้ประมาณสิบเมตร
ได้ยินครับได้ยิน
แต่ก็ยังโอเคอยู่ครับ
ได้ยิน
ยังได้ยินอยู่นะ
โอเค
อันนี้ประมาณยี่สิบเมตร
โอเคได้ยิน
ยี่สิบเมตรก็ยังโอเคอยู่นะครับ ก็ เราจะเช็คระยะที่สามสิบเมตรนะครับ อ่าเป็นไงบ้างครับ
สามสิบเมตรได้ยินอยู่ครับ
เสียงยังชัดแจ๋ว โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราจะเข้าไปสรุปกันด้านในนะครับ
ถอยอีกได้ปะ
ตากล้องลองพูดตอบโต้นะครับ
ถอยถอยไปอีกได้ไหมอ่ะอยากให้รู้ว่ามันจะขายแค่ไหน
อ่าอยากถอยอีก โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะถอยไปอีก อันนี้ผมตีให้ประมาณสัก สี่สิบแล้ว
ได้ยินอยู่ครับ
น่าน่าจะเริ่มสี่สิบ สี่สิบยังโอเค
โอเคอยู่ครับ
อันนี้ในกรณีที่ในแถวๆเนี้ยคือมันไม่ค่อยมีสัญญาณมารบกวนนะครับ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่แบบว่าสัญญาณไม่ไม่กวนกัน งั้นเดี๋ยวเราจะสุดไว้ที่ประมาณนี้ก็คงไม่มีใครเดินหนีกล้องสี่สิบเมตรแน่นอน โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันครับ แล้วก็เราก็มาสรุปช่วงท้ายกัน ก็เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆชอบไหมว่ามีเสียงที่ชัดขึ้น เราก็อยากให้เพื่อนๆติดตามรับชมไปกับพวกเรานะครับ ว่าเราจะเอาเจ้าตัวใหม่เนี่ยไปใช้กับงานแบบไหนบ้าง ก็ฝากไว้ก็ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ สวัสดีครับ ก็ ช่วงท้ายรายการที่บอกไปนะครับ เราจะมาอธิบาย ไอตัวจิ้มซิมครับที่เขาแถมมาให้ที่เราไม่ได้พูดไปก็คือ ตัวเนี้ยมันเอาไว้ จิ้มที่ตรงคำว่าแพร ของไอตัวรับอะครับ ไอไอตัวส่งตัวส่ง เนี่ยเห็น เพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีรูใช่ปะมีรูเล็กๆอันหนึ่งไอตัวนี้แหละเอาไว้ใช้ในกรณีที่ตัว รับเนี่ยมันไม่เชื่อมต่อ แต่ผมสาธิตให้ดูคร่าวๆ ก็ จะประมาณนี้สมมุติแล้วกันนะว่าไอตัวเนี้ยมันเชื่อมต่อไม่ได้ แต่คือสถานะเนี้ยมันก็เป็นเหมือนของจริงเลยเพราะว่าผมไม่ได้เปิดไอตัวส่งไว้ สถานะแบบนี้มันจะขึ้นว่าไม่พร้อมทำงานก็คือกระพริบ ถ้าสังเกตดีๆมันจะมี ไฟกระพริบอยู่ตอนนี้มันสว่างมากนะ พยายามที่จะแบบว่าทำให้มันเห็นภาพจริงๆอ่ะ เห็นไหมมันจะกระพริบอยู่นิดนึงเลย ถ้าเกิดแบบกลางคืนก็คงเห็นชัดอะ แล้วคราวเนี้ยพอ พอถ้าเกิดมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ให้เสียบไปที่รูแพรรูแพรรูเนี้ย เสียบรูแพรปุ๊บ แล้วเรามากดที่สองตัวนี้พร้อมกัน บวกกับลบ พอกดบวกกับลบพร้อมกันปุ๊บมันจะ เริ่มค้นหาค้นหาตัวมันเองเลย ไปที่จิ้มซิมก็จิ้มเข้าไปทีนึงครับ ไปตั้งค่ามัน ให้มันค้นหากัน พอมันค้นหากันเสร็จไฟมันก็จะขึ้นประมาณนี้ก็คือ สถานะที่ใช้งานได้ ก็คือจะไม่กระพริบ ไม่มีอะไรกระพริบละ ทุกอย่างโอเคละ